พระมิ่งแม่ชนนีศรีประเทศ ทรงปกเกศปกเกล้าชาวสยาม ทรงส่งเสริมงานฝีมือให้ลือนาม เป็นศาสตร์งามศิลปาชีพไทย สีสีเฉลิมขวัญวันเฉลิม สิริเสริมผ่องผุดพิสุทธิ์ใส ทรงพระเจริญด้วยพระพลานามัย ถวายจตุรพิธพรชัยทีฆายุกา สิบสองสิงหาประชาสรรเสริญ ทรงพระเจริญองค์ราชินีศรีสยาม ขอจงอยู่คู่ประชาไปแสนนาน ฟ้าประทานพระองค์มาแม่ฟ้าไทย แม่เป็นแม่ของคนไทยในทั่วล่า แม่คือฟ้าคุ้มขวัญงามสว่างไสว แม่คือฝนประทานพรทั่วผืนไทย ลูกคนไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางผ่องเพ็ญแสงจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร
มองกล้องนะครับ